ครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูพระ สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์หกชั้นอกตันนะ ดูเนื้อหาเนื้อนุ่ม มวลสาร มากพอสมควร เนื้อนุ่มคล้ายกับยาศาสตร์ มีน้ำมันตังอิ๋วขับออกที่ผิว มีเม็ดมวลสาร เม็ดเขียว เม็ดแดง เป็นพระกำแพงนะตามตำรา นี้ดูระดับตาเปล่านะ ก็จะมีคราบผิวเป็นธรรมชาติ มีน้ำมันตังอิ้ว ขับออกมาจากผิว ไม่มีการฝนขอบข้างนะ ก็จะมีรอยยุบรอยย่นรอยแยก มวลสารต่างๆ เดี๋ยวนี้จะทำวัดหาค่าความหนาแน่นแยกความแตกต่างขององค์พระ ก็แยกได้ระดับหนึ่งนะ พระเก่ากับพระใหม่ ความหนาแน่นจะไม่เท่ากัน วัดง่ายๆ ชั่งน้ำหนักมีหน่วยเป็นกรัม แล้วก็ หาปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เครื่องมือก็หาง่ายนะ แต่ชั่ง เล็กๆหนึ่งร้อยบาท Shopee นะ อันนี้ชั่งได้ หกจุดสามสาม กรัม นะครับ แล้วก็ มาหาปริมาตรคือเอาพระ สมเด็จองค์นี้ ใส่อุปกรณ์ที่เราดัดแปลงเป็นขวดน้ำนี่แหละ ใช้การแทนที่น้ำก็จะได้ค่าปริมาตรที่เที่ยงตรงพอสมควร อันนี้ได้ค่าปริมาตรได้ สี่จุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ใส่สูตรคำนวณนะฮะ หกจุดสามสาม หารด้วย สี่จุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะได้ค่า หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะ ค่าความหนาแน่น